BLCKBOY คือพื้นที่ของคนที่โตมากับเพลง เพลงที่ไม่ได้ดังเพราะความสมบูรณ์แบบ แต่ดังเพราะความรู้สึกที่มันจริง เพลงหลายเพลงที่เราเรียกว่าตำนาน ไม่ได้เกิดจากเทคนิคที่ซับซ้อน แต่เกิดจากหัวใจของศิลปินในเวลานั้น และความรู้สึกเหล่านั้นยังมีคุณค่าเสมอ วันนี้ผมใช้ AI เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เพื่อแทนที่ศิลปินต้นฉบับ และไม่ใช่เพื่อเอาสิ่งของใครมาเป็นของตัวเอง แต่เพื่อเรียบเรียงอารมณ์ของเพลงเหล่านั้นในมุมมองใหม่ ที่ยังคงเคารพต้นฉบับอย่างเต็มที่ ทุกเพลงที่คุณได้ยิน ดนตรีถูกสร้างใหม่ เสียงร้องถูกสร้างใหม่ และถูกตั้งใจทำให้แตกต่าง เพื่อไม่ละเมิดใคร และเพื่อให้บทเพลงยังมีชีวิตต่อไป ในยุคของเรา เพลงที่ยังมีลิขสิทธิ์ BLCKBOY ไม่เปิดสร้างรายได้ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าเงิน คือความซื่อสัตย์ต่อเสียงเพลง และระหว่างทางผมก็สร้างเพลงของตัวเอง เพื่อให้ช่องนี้ไม่ใช่แค่การคัฟเวอร์ แต่เป็นพื้นที่ของการสร้างเพลงจริง โดยความเคารพ BLCKBOY ไม่ทำให้เหมือนเดิม แต่อยากให้รู้สึกเหมือนเดิม